วันนี้มารับชมการแข่งขันครับ War Tournament ครับ Center Ring Week ที่ 2 ครับ รอบที่ 2 ประจำวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2568 ครับ อยู่กับผมครับ AKPM ให้เสียงภาค PM ให้เสียงภาคคู่ที่ 7 ครับสำหรับคู่7วันนี้ครับ เป็นระหว่างของ Blue Heart กับ My Dream ครับ โอ้คู่แรกก็เดือดเลยครับผมมาครับ สักครู่นะครับผม โอเคมาครับมารับชม line up กันครับผมน่าจะเตรียมพร้อมแล้วครับทั้งสองฝั่งเหลืออีก1นาที30วิครับตรงนี้ครับก่อนเริ่มแข่งขันครับ เริ่มจากทางฝั่งซ้ายมือครับที่บูฮาร์ดครับทางฝั่งสีน้ำเงินครับ <laughs> สวัสดีครับอาจารย์มิมี่ด้วยนะครับ เสียงว่า แก๊งวอลครับคู่แรกคู่ที่7นะครับผมเป็นระหว่างบูฮาร์ดกับไมดีมนะครับผมดูแลคร่าวๆครับทางฝั่งซ้ายมือครับไมดีมครับบูฮาร์ดขออภัยนะครับเป็นคุณซิดครับเดอะเบรกครับคอน คิสมีด็อกครับคุณออมเลตครับป๊อปชีแบทครับ412ครับเอาหล่อแลกหน้าครับเชียนวิทย์กัลลากูเอิร์ธและก็คุณลิซซี่ครับฟอฟอคูเปอร์430ครับทางฝั่งขวามือเป็นทางฝั่งสีแดงของ My Dream ครับประกอบไปด้วยคุณโนล่าลากหัวอินไซด์แมนครับยูนิเวอร์แซลคุณยามาฮ่าครับ มาตันดาคุณบังกักครับLPS แดมบอยคุณลีน่าครับลาฟาว My Dream หิวอีกแล้วคุณน้ำปรางเฟิร์สเอ็กแล้วก็จิมิครับ <laughs> นี่ตัวจิมินะจิมิเฉยๆก็แปลก MD ร้อง31ครับโอ้โห นี่ไม่ดีกินขาดนะแต่ก็ประมาทไม่ได้นะ เอ้ย บูฮากินขาดแต่ก็ประมาทไม่ดีไม่ได้ <laughs> เพื่ออะไรไม่งง ก็เรียก9วิสุดท้ายครับก็ได้แข่งขันครับในรอบแรกครับรอบ16ทีมคู่ที่7ครับผม มาครับ เปิดฉากกันตรงนี้ครับแล้วคอนเปิดไปก่อนครับแล้วไม่โดนใครเลยครับจังหวะนี้รอ W กันอยู่ครับแล้วนี้ W ติดขื่อครับเพราะฝอยจะชัด คุณเลียน่าครับโดนไปก่อนครับแล้วทางฝั่งของบูฮาร์ดครับสกอร์ขึ้นรัวๆครับตรงนี้ว่าแรกกันแล้วครับ E ตรงกลางตรงนี้อินไซด์แมนแล้ว E ลงมาตรงนี้แล้วโอ้โหแล้วหลบได้2ตัวพร้อมกันครับ โดน EV6 ไปแต่ไม่เข้าเลยครับคุณชีวิตถือมากๆครับตรงนี้ยกขึ้นไปครับเป็นคิดมีด็อกครับถือดูดแล้วล่วงไปก่อนเลยครับอย่างนี้ไม่น่ารอดแล้วค้อนทุบลงมาอย่างนี้ได้คิวทันครับลงมาอย่างนี้ได้คิวทันครับอินไซด์แมนครับ เรายกตรงนี้2ตัวครับโอ้แล้วตัวทุบแล้วตัวดูดด้วยครับ แล้วคุณเฟิร์สครับโอ้โหแล้วยกซ้ำไปอีกครับแล้วเปิดทางได้สวยครับแต่ว่าไม่มีเพื่อนตามมาโอ้โหแล้วคุณ LPS ครับวิ่งเข้ามาแต่ก็โดนลูกหลงไปครับ โอ้ฮาร์ดเหลือเลือดเสาสาม ก็ชนะนะโอ้โห อย่าประมาทไปได้ครับบูฮาร์ดดูครับเล่นได้ค่อนข้างดีครับแล้วทุบไปเลยถ้าพลาดครับโดน ส่วนไปทันทีครับแล้วก็บูฮาร์ดเตรียมคอสะพานครับตรงนี้ครับแล้วก็อีไซแมนพยายามยกกันอยู่แต่ว่ามีครั้งเดียวครับตรงนี้ครับแล้ววี6อีขึ้นไปเวลาฟาวครับไม่โดนใครครับแล้วก็เปิดทางไปอีกครับโดนอยู่ครับแต่ว่าไม่มีสกอร์เกิดขึ้นครับแล้ว W ลำไปอยู่ครับตรงนี้ครับลาฟามานาเกลี้ยงเลยครับแล้วโดน W อัดไปตรงนี้ครับผมว่าฟอครับ เอามาเล่นครับทางฝั่งบอบานาของไมดรีมครับ แทงส่วนของที แล้วไมดีมครับโดนเหล่าฟรีครับทางฝั่งด้านบนครับตรงนี้ครับป้อมเอจะแตกไปแล้วครับ3-1โอ้โห ไมดีมสู้ๆฮะ <laughs> แทงส่วน แต่มีแบบป้อมเกิดขึ้นอยู่แล้วครับไมดีมนะต้องทำได้อยู่แล้วครับผมเชื่อมั่น อีไซแมนยกตรงนี้2ตัวครับได้มา1ตัวครับแล้วคุณกลายกไปหรือเปล่าครับเมื่อกี้ได้3ตัวครับเป็นลากหัว อุเลือกกันตัวบุกตัวกันทุบตัวบุกแน่ครับเมื่อกี้ได้มา3 score kill แล้วทุบสวยจัดครับเมื่อกี้ครับทุบสวนเข้าไปแล้วไม่โดนใครครับโอ้โหแล้วบังกัดครับ แล้วตรงนี้ครับคุณเบรกครับเข้ามาป่วนแล้วยกตรงนี้ไม่ดีครับผอกับคุณกลาครับแต่ว่าโอ้โหไม่ตายก็กลายกซ้ำไปอีกครับ น่าจะตายแล้วหรือเปล่าแล้วกันอี2ตัวครับเข้ามาเล่นตรงนี้ครับแล้วไมดีมครับโอ้โหแล้วโลกันอีเอาไม่อยู่ครับจังหวะนั้นครับตรงนี้น่าจะไม่ตายอีกครับโอ้โหเหนียวจะจัดครับ เกิดทุบเก็บงานไปตรงนี้ครับมาช่วยเพื่อนที่บอร์ดแต่ว่าโดนสกัดไปแล้วก็ตีไม่เข้าด้วยครับโดนสวนแล้วทุบไปเลยครับตรงนี้ครับ โอ้โหโดนโอ้โหคิดมีดอกครับทุบเข้ามาครับแล้วไม่ได้ใครเลยครับแต่ว่าเปิดทางให้เพื่อนได้อยู่นะเกือบดีครับแต่ว่าทางฝั่งไม่ดีก็มีทุบและขยี้อยู่ครับ ขยี้บีหัวนมเงี้ยตอนนี้ครับไม่ยอมปล่อยครับ <laughs> โอ้ยแล้วโอ้โหเอิร์ธครับฟาดสวนไปอีกหนึ่งทีครับแล้วเอามานาจากไหนเยอะแยะว่านามันหมดไปแล้วไม่ใช่เมื่อกี้โอ้แล้วฟาดสวนมาได้2ตัวครับเมื่อกี้คูเปอร์ยกตรงนี้ได้2ตัวครับแล้ว วี6สวนหน้าไปแต่ก็ว่าไม่ได้เป็นไรมากครับ เกิดโดดนิดเดียวครับ ทีมสอง <laughs> ทีมคุณโนล่าครับเดินมาอีทีมสองล่วงไปเลยครับแล้วโดนสวนไปทันทีครับโอ้โหแล้วกัดจังหวะกันไม่ค่อยแม่นนะมาดีครับในซีซั่นนี้ครับรู้สึกว่าจะพลาดบ่อยครับป้อมบีตรงนี้ครับ แล้วเข้ามาอย่างนี้ก็พอได้หนึ่งทีครับแต่ว่า damage ไม่ค่อยมีครับแล้วคุณป๊อปวิ่งมาผ่านด้านบนแล้วตรงนี้แล้วอียัดมาแล้วก็ damage นิดเดียวครับโอ้โห น่าจะไม่ถือหักป้อมมาครับ คุณเชมิยกตรงนี้ครับเป็นอินไซด์แมนครับโดนยกไปแล้วนะเรียบร้อยครับ LP อินไซด์ครับโอ้แล้วฝั่งสีแดงครับสกอร์ขึ้นรัวๆครับทางฝั่งเขาดาวทางฝั่งไมดีมครับเขาดาวกันเยอะมากครับเริ่มแย่เลยครับจังหวะนี้ครับ เหลาฟรีอีกทีหนึ่งแล้วยูนิเวอร์แซลข้างบนอ๋อ ไหวทีอยู่นะ หลอนไปหมดแล้วนี่คุณแลกหน้ายกมาโอ้แล้วแลกหน้ายกมาได้3ตัวครับโอ้แล้วค่อนข้างสวยครับ แล้วก็เขาดาวกันหมดครับตัวบุกตัวกันครับทางฝั่ง ของไมดีมครับไม่มีพีเล่นเลยครับตอนนี้โดนยึดบ่อไปแล้วเลยครับตรงนั้นครับมาก็ได้คนละทีเท่านั้นนะครับไมดีมนี้ครับจะเข้ามาเคลียร์บ่อแล้วโดนยกซ้ำไปเลยครับ เดินมามึนๆแล้วยกไปเลยครับแล้วยกมือเหมือนกันครับเดี๋ยวยกซ้ำไปอีกครับแล้วคุณเชนวิทย์กับคุณเบย์ครับโลอีกคดี2ตัวด้วยครับไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นครับ เรายกซ้ำไปเลยครับหิวอีกแล้วตรงนี้ครับ เรายกซ้ำไปขยี้ขยี้ไม่หยุดครับ เตรียมบอยครับ ยกซ้ำไปตรงนี้ครับพยายามเอาบ่อคืนครับแต่ว่าจะทำได้ไหมครับตรงนี้ครับบูฮาร์เริ่มจางๆครับแต่ว่ามีพีครับตรงนี้คุณกาลาครับ อะไรมีพีเล่นอยู่ครับแล้วโดนกลับทีมเลยครับ <laughs> แล้วแรงด้วยครับทีมซิดครับโอ้โหแต่ยังไม่ตายครับแล้วโดนขยี้ บิดคอเรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็หายพีเล่นครับทางฝั่งของไม้ดีมครับตรงนี้ครับรอ special ครับจากคุณคอนครับตรงนี้ครับทุบจังหวะสวยๆแล้วทุบไปตรงนี้3ตัวแล้วได้มา2ตัวครับโอ้โหอินไซแมนไม่ยอมตายครับถือแล้วกันอีครับ แล้วโอ้โห ชิ้นมีด็อกครับแล้วทุบ3ตัวครับตรงกลางครับเฉียงไปนิดเดียวครับแล้วพุ่งกันไปทางฝั่งด้านบนของผมเมื่อกี้ครับแวบแวบครับ จบแล้วบอลโดนยึด เริ่มแย่ครับตอนนี้คุณมาดา คุณมาตานดาครับตัวนี้พยายามเข้ามาฮิวเสาครับป้อมซีครับยื้อชีวิตสุดท้ายครับจะสามารถยื้อได้ไหมดีไม่ดีเอาฮิวเลือดตกอีกแล้วมั้งครับตรงนี้ครับแล้ว V6 ขึ้นมาชีแบนครับอียัดอย่างนี้โอ้แล้วแรงด้วยครับรถมาเป็นข้อครับอันนี้ท่าเมื่อกี้ครับ คือครับ <laughs> ยกกันทรงไปครับมาตานดาครับยกได้2ตัวครับทำได้ดีครับไปสกัดตัวบุกแล้วก็เอาไม่อยู่นะครับป้อม3ป้อมนอกของไมดีมครับไปหมดนะครับบูฮาร์ตอนนี้ก็ค่อนข้างตึงครับ มาดีครับบูฮาร์ดครับ9นาที30วิครับหมดไป6นาทีแค่นั้นเองครับแต่ว่าป้อม3ป้อมนอกก็ไปหมดแล้วครับแล้วสกิดไปเลยครับยูนิเวอร์แซลครับ ถือตัดมาหน้าแล้วก็โอ้โห ไปค่อนข้างดีครับ ทางไม่ดีครับนี่เต็มบอร์ด <laughs> เดี๋ยวยกครับมาตันดาตรงนี้ครับยกคุณเลียน่าครับกับอินไซด์ครับอินไซด์มี SP เล่นครับแต่ว่าถือลูกกันเอียเนาะทำอะไรเขาไม่ได้ครับจับทีมสักทีหนึ่งเหมือนเดิมนะวิธีแก้ แล้วยกไปเลยครับลากหัวตรงนี้ครับโดนด้วยครับแล้วร่วงไปครับคุณโอเมเลตครับ <laughs> ดู SP ครับแต่ว่าไม่มี AP เล่นเหมือนกันเนาะทางฝั่งนู้นก็สกิดไปลบกันไปเรื่อยๆนะโอเคร่วงไปแล้วครับ บังตัดครับแล้วทุบตรงนี้ครับโอ้คิดมีด็อกได้อีกแล้ว3ตัวครับลายเดิมครับทางฝั่งตรงกลางครับ โอ้โหเนี่ยตายหากินเลยวะเนี่ย <laughs> แล้วนะครับ3ตัวครับ อียัดบ่อเลยครับสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีผู้ชม3ท่านนะครับผมสวัสดีท่านครับผม แล้วไม้ทีมครับตรงนี้ครับพยายามเข้ามาเคลียร์บ่ออยู่แล้วไม่มี SP เล่นทำยังไงแล้วครับอย่างนี้เริ่มลำบากกันแล้วทางนี้ก็ยืนเก็บบ่อครับเดินมา E เดินมา E เลยฮะ ได้คนละทีครับเริ่มฝืดเหมือนกันครับแล้วก็ป้อมโดนสกิดไปค่อนข้างหนักครับตอนนี้ครับเหลือ2เหลือ3ลง4หลอดครับขึ้น4หลอดเรียบร้อยครับ16ล้านครับตรงนี้ครับหายไป4ล้านนะครับ ไปดูตัวบุกเลยครับเมื่อกี้ครับเอาแล้วตรงนี้ครับโอ้แล้วจานซีดวิ่งเข้ามา E ไปคุณเดียน่าโดนไปแล้ว E ครับ E เอาได้มาอีก2ตัวครับแล้ว E ไปปลายเสาครับ หลานโอ้โห แล้วมา3ตัว แล้ว SP ไหลเป็นน้ำครับ HP เสาครับไหลเป็นน้ำเลยเหลือ6ล้าน5เหลือ4ล้าน9เลยครับโอ้โหแล้ว ไข่วะเนี่ยโอ้โหครับโอ้โหแล้วเหลือ180,000เฮ้ยขออภัยครับเหลือล้านโอ้โห E เป็นล้านเมื่อกี้ใช่ไหม ร้อยครับจบไวๆครับยินดีกับบูฮาร์ดครับเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายครับ